ต่อไปนำไปตั้งไฟครับผม บรรเลงเลย อ่อมพวงไข่มานี่ พวงไข่อ่อน ยอด สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่าผม ช่องบ่าวฮันยอครับผม วันนี้เมนูแซ่บๆ สไตล์บ้านๆ มาคือเก่าครับผม นี่ พวงไข่ครับผม พวงไข่อ่อน สิมาอ่อมมื้อนี้ อ่อมพวงไข่ อ่อมพวงไข่อ่อน แซ่บๆ ไข่อ่อนนี่ก็นำไปลวกก่อนครับผม ลวกพอให้มันตึงๆ ครับผม แล้วก็มาหั่น ซอยมาหั่นครับผม นำไปแกงอ่อมครับผม อ่อมพวงไข่ แซ่บๆ เลย พริกโขลกไว้เรียบร้อยครับผม พริกสด หอมแดง ข่าตะไคร้ครับผม โขลกไว้เรียบร้อย ผักชีลาวครับผม ใบมะกรูด ใบแมงลัก ใบอีตู่ครับผม ต้นหอมซอยครับผม เรียบร้อย มีแค่นี้ครับผม บ่ยากครับผม แกงอ่อม เมนูแกงอ่อมมื้อนี้ แซ่บๆ ซดน้ำฮ้อนๆ แซ่บๆ น้ำปลาร้านัวๆ ครับผม ขั้นตอนแรกก็บ่ยากครับผม ไปเบิ่งกันครับ ใส่พริกลงไปครับผม นี่พริกโขลกลงไปเลย ไปลวกหม้อตึงๆ ครับผม แล้วก็มาหั่นครับ ลวกน้ำขาวออก ปรุงรสครับผม ปรุงรสไปเลย บ่ยาก ครับ บ่ได้ ผงนัวครับผม พอ ขาดบ่ได้คือกันครับผม น้ำปลาร้า น้ำปลาแดกนัวๆ ครับผม 2 ทัพพีพอแล้ว อ๋อ หอมๆ นัวๆ น้ำปลาแดกปลาร้า เดี๋ยวต่อไปนำไปตั้งไฟครับผม มันเลงเลย อ่อมพวงไข่มาเลย พวงไข่อ่อนแซ่บๆ นำไปตั้งไฟครับผม ครับผม ครับนำมาตั้งไฟครับผม ไฟเรียบร้อย อ่อมพวงไข่ครับผมวันนี้ ไข่อ่อนครับผมแซ่บๆเลย ต่อไปกันที่ครับผม เติมน้ำล้างครกครับผม น้ำล้างครก สูตรแซ่บ ไปเลย ร้อย ไปก็ปิดฝาไว้ครับผม รอมันเดือดสุกก่อนครับผม มาใส่ผักใกล้สุกแล้วครับ ต่อไปครับ ใส่ข้าวคั่วใส่ผักครับผม เติมรสดีจักหน่อยครับผม อ๋อ ข้าวคั่ว แกงอ่อมต้องมีข้าวคั่วครับผมหอมๆแซ่บๆ พอ ไปใส่ผักครับผม ใบมะกรูดนี่ใส่ก่อนเลย หอมๆนี่ก็ ใบคนโตครับผมใบแมงลักเนี่ยใส่ ผักชีลาว ต้นหอม หอมซอย ใส่ไปเลย หั่นแบบเป็นท่อนๆครับผม ต้นหอม โอ้หอมข้าวคั่ว สุดยอดเมนูเลย สไตล์บ้านเฮาครับผม แกงอ่อมนี่สุดยอด ซิมเบิ่งครับผม โอ้ นัว น้ำปลาแดก โอ้ สุดยอด ปิดแก๊สเลยพอครับผม เสร็จเรียบร้อย อ่อมพวงไข่ครับผม พวงไข่อ่อน สุดยอด น้ำนัวๆ เลย ไปครับผม แซ่บๆ นำกัน เสร็จเรียบร้อย อ่อมพวงไข่เด้อมื้อนี้ แซ่บๆ